ดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ เราไม่ได้สู้รบด้วยกำลังของมนุษย์ ในชีวิตของผู้เชื่อเราอาจจะเผชิญกับการต่อสู้มากมาย ทั้งความกดดันปัญหาและการทดลองที่มองไม่เห็นแต่พระวจนะคำของพระเจ้าสำแดงให้เรารู้ว่าการต่อสู้ ที่แท้จริง ของเรานั้นไม่ได้อยู่ในฝ่ายเนื้อหนัง หากอยู่ในการทรงนำและฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าในข้อพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่า เพราะว่าถึงแม้เรายังดำเนินอยู่ในเนื้อหนัง ก็จริงแต่เราก็ไม่ได้สู้รบตามเนื้อหนัง2 โครินธ์บทที่10ข้อที่3มี3หัวข้อที่เราจะ มาดูด้วยกัน 1. ชีวิตผู้เชื่ออยู่ในสนามรบฝ่ายวิญญาณแม้เราจะดำเนินชีวิตอยู่ในโลกมีร่างกายและข้อจำกัดแบบมนุษย์แต่การต่อสู้ของเราไม่ได้ อยู่ฝ่ายเนื้อหนังและเลือดเนื้อพระเจ้าทรงเรียกเราให้ตระหนักว่าปัญหาหลากหลายมีรากฝ่ายมาจากวิญญาณข้อที่2กำลังของมนุษย์ไม่ได้เพียงพอในการแก้ปัญหาและสติปัญญาอารมณ์มนุษย์ไม่อาจจะนำชัยมาถึงความจริงผู้เชื่อจะต้องเรียนรู้ถึงการพึ่งพาพระเจ้าและยอมให้พระเจ้าทรงนำทุกอย่างข้อที่3ชัยชนะของพระเจ้าเพียงผู้เดียว เมื่อเรา ไม่สู้รบตามฝ่ายเนื้อหนังแต่ยึดอยู่ในความเชื่อการอธิษฐานการในพระวจนะคำของพระเจ้าใน การสำแดงและฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าและการนำสู่การชัยชนะที่เกินกว่าที่เราจะ ทำด้วยตนเอง เราจะเข้ามาอธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ขอทรงสอนข้าพระองค์ทั้งหลายให้รู้จักว่าการ ต่อสู้ในชีวิตที่ไม่อยู่ในกำลังของมนุษย์โปรดสอนให้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่พึ่งพาพระเจ้าในทุกสถานการณ์และยืนหยัดในชัยชนะที่มาจากพระองค์โดยฤทธิ์เดชที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าขอการสำแดงขอการนำที่มาจากพระเจ้าขอการอวยพร ทุกอย่างด้วยน้ำมือที่ข้าพระองค์ทั้งหลายที่ทำและหยิบจับสิ่งใดหรืองานประกาศงานการเผยวจนะการนำการบุกเบิกพันธกิจของพระเจ้าทุกอย่างของพระองค์เจ้าขอพระองค์ทรงอวยพระพรกิจการงาน น้ำมือที่ลูกทำไม่ว่าลูกจะทำสิ่งใดขอให้เกิดผลเกิดพรอีกมากมายแล้วขอให้ พี่น้องที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะคำของพระเจ้าที่เข้ามาฟังในการแบ่งปันนี้ขอเกิดผลเกิดพรมากมายจึงอธิษฐานฝากมอบทุกอย่างไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนครับขอพระเจ้าอวยพรครับ ลูกขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีที่เกิดขึ้นในชีวิตของลูก เอเมน Shalom Shalom